สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เช็คสถานะด่วน พรุ่งนี้เงินเข้า เก้าแสน คน ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พรุ่งนี้เงินจะเข้าแล้วนะครับ เก้าแสน คน ในวันนี้ท่านก็ลองไปกดเช็คสถานะดูนะครับ ถ้าวันนี้สถานะของท่านหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ท่านจะได้เงินนะครับ พรุ่งนี้เงินจะเข้า จะเป็นสถานะแบบนี้นะครับ เพราะว่าก่อนที่จะได้เงินจะขึ้นสถานะนี้ก่อน ถ้าขึ้นสถานะนี้เมื่อไหร่คือท่านได้เงินแน่ๆนะครับ อุ่นใจได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่ใช่ก็ขอให้รอไปก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ก็ลองเช็คกันดูนะครับว่าสถานะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ วันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกสาม นายลวรณ แสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองห้าหกสาม เป็นต้นมา ได้มีการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเนื่องทุกวัน ยกเว้นวันหยุดราชการโดยณวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้จ่ายเงินให้ผู้ลงทะเบียนไปแล้ว สามจุดสอง ล้านคน และมีกำหนดจะจ่ายเงินในวันจันทร์และอังคารสัปดาห์หน้า วันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกสาม อีก เก้าแสน คน รวมเป็น สี่จุดหนึ่ง ล้านคน คิดเป็นเงินกว่า สองหมื่น ล้านบาท นายลวรณกล่าวว่า ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา หกจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไป จะเริ่มเปิดให้ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม โดยจะเปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์ผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น เพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งต่อตัวผู้ประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์เองและต่อส่วนรวมของสังคมไทย ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของผู้ประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ ขอให้ท่านรีบกรอกข้อมูลที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ไม่จำเป็นต้องมาที่กระทรวงการคลัง โดยในระยะแรกนี้จะเปิดกว้างสำหรับทุกกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองก่อน และในระยะต่อไปจะขยายไปยังกลุ่มผู้ที่ได้กดยกเลิกการลงทะเบียนโดยความเข้าใจผิดด้วย กลไกการทบทวนสิทธิ์จะดำเนินการอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่จริงเพื่อยืนยันตัวตนและการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียน ทั้งนี้ขอเน้นย้ำว่าผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะยังได้รับเงินเยียวยาครบทั้ง สาม เดือน เนื่องจากการให้เงินเยียวยาจะใช้วันลงทะเบียนในการเริ่มนับสิทธิ์ ในกรณีที่ทราบผลการพิจารณาในเดือนพฤษภาคม ผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาครั้งแรกจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพราะได้รวมเงินเยียวยา ห้าพัน บาทของเดือนเมษาไว้ด้วย นี่นะครับ ในล็อตแรกนี้จะเปิดให้เฉพาะกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์และที่ไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองนะครับ ในการยื่นอุทธรณ์ในการทบทวนสิทธิ์นะครับ แล้วก็ในล็อตที่สองนะครับ จะให้กลุ่มผู้ที่ได้กดยกเลิกการลงทะเบียนโดยความเข้าใจผิดนะครับ ให้มายื่นทบทวนสิทธิ์ได้อีกเช่นกันนะครับ แต่ต้องรอเป็นล็อตที่สองนะครับ และถ้าท่านทบทวนสิทธิ์ผ่านนะครับ ในเดือนพฤษภาคมเขาจะให้ทบมาสองเดือนเลยคือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะว่าจะรวมของสองเดือนเลยนะครับ เดือนเมษาและพฤษภาครับ พรุ่งนี้เงินโอนแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านลองเช็คสิทธิ์ดูนะครับ ว่าสถานะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครจะได้อย่างน้อยสถานะน่าจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วพอพรุ่งนี้ท่านก็จะขึ้นสถานะนี้ก็คือท่านได้เงินนะครับ วันนี้ท่านอาจจะขึ้นสถานะนี้ก่อนนะครับ ท่านก็ลองกดดูเอาเองนะครับ ขอให้ทุกคนได้เงินใช้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ